มันหมูเยิ้มๆเลย สวัสดีครับมาพบกับเราช่องครัวท้ายบ้านทานอร่อยกันอีกแล้วอ่า วันนี้เราก็มากับเมนูหมูโค้วเค็มอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำและส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย ครับแล้วขั้นตอนแรกเราก็มาหั่นหมูกันเลยครับ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆครับพอดีคำพอดีคำอ่า ไม่เล็กไม่ใหญ่ หั่นเสร็จแล้วแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยครับ ใส่ผงปรุงรสไปเลยครับ ผงปรุงรสก็ใส่ตามต้องการครับใครชอบ เค็มมากเค็มน้อย แล้วก็ขยำหน่อยครับมือเราก็ล้างเรียบร้อยครับแล้วขยำให้เข้ากันหน่อย มือต้องล้างให้เรียบร้อยครับให้สะอาดปราศจากเชื้อโรคอ่า ยุคนี้ก็ยังว่าแหละยุคโควิด สะอาดไว้ก่อน ต่อไปก็ใส่น้ำเปล่าไปเลยครับ อ่าใส่ไปเลย ให้ทั่วหมู อ่าถ้ามันไม่หยุยเรื่องไงเราก็ใส่ต่อเติมต่อตั้งต่อ ใส่แค่นี้ก่อน แล้วไปขึ้นเตาตั้งกันเลย อ่าเราก็มาตั้งแก๊สกันเลยครับ ก็จะตั้งไปเรื่อยๆครับ ตั้งจนน้ำแห้ง เดือดแล้วอ่าลืมใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อย ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อย เพิ่มสีสัน ให้มันดูน่ากินน่ากิน ลองชิมน้ำมาได้ครับรสชาติมัน เค็มหรือเปล่า เค็มเค็ม เริ่มแห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วน้ำเริ่มแห้งแล้วครับพี่น้องเอ้ยอ่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เป็นความจริงแล้ว หมูโค้วเค็มอ่ะอืม เอาให้น้ำแห้งไปเลย เราช้อนกดดูครับ ว่ามันขัดไหม อ๋อถ้าขัดถือว่าใช้ได้ หยุยหยุย ครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับแล้วลองไปกินกันเลยว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่า ครับแล้วเราลองมากินกันเลยครับว่ารสชาติจะอร่อยถูกปากเราหรือเปล่ากินกันเลย อืมเนี่ย ดูเยิ้ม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 กันเลยดู นี่ มันหมูเยิ้มเยิ้มเลย อืม อืม เก็บไปกินได้หลายวันเลยครับ อ่า อืมข้าวฟอง ทำหงายกินหงายกินได้หลายวันก็ อืม อืม อืมอร่อย อืม ได้ใช้ได้เลยลองไปทำกันดูด้วย เพราะรสชาติก็อย่างที่บอกแหละเราชอบรสชาติแบบไหนก็ลองปรุงเอง บางคนชอบเค็มมากเค็มน้อยบอกกันไม่ได้ ก็คนเราชอบไม่เหมือนกัน ให้สามคำนะครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงๆอ่าสำหรับเราช่องครัวไทยบ้านทานอร่อยกับเมนูหมูโค้วเค็มอ่าก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนถ้าหากใครดูแล้วชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งด้วยเด้ออ่าแล้วถ้าใครมีวิธีการทำที่แตกต่างข้อเสนอแนะคำติคำชมคำด่าอ่าคอมเมนต์ด้านหลังมาได้ วันนี้เราก็ขอสวัสดีก่อนสวัสดีครับ หมูโค้วเค็ม